นี่คือ สถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่ครับ สำหรับ ที่ผมจะลงไปเที่ยว ใกล้ๆสถานีรถไฟนี้ ก็คือ ตลาดยิ่งเจริญครับซึ่งเป็นตลาดดัง สมัยนั้น เอาเป็นว่าผมจะ ลงเที่ยวด้วย เฉพาะที่สถานีรถไฟฟ้าที่มี ความสำคัญหรือจุดท่องเที่ยวก็ประมาณนั้น เพราะบางบางสถานีมันก็ไม่ใช่ที่เที่ยว ที่เที่ยวไม่ได้อยู่ใกล้ อย่างที่ผ่านมาสามสถานีแยกคปอก็ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ โรงพยาบาลภูมิพลทั้งสามสถานีนั้นเป็นของ ราชการเขาไม่ให้เข้าคนเข้าไป อันนี้ผมลงมา จากสถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่เดี๋ยวผมจะออกไป ตลาดยิ่งเจริญสำหรับที่เที่ยวแถวนี้นอกจาก ตลาดแล้วก็ยังมีวัดสะพานสูงซึ่งอยู่ใกล้ๆครับ สามารถเดินทางออกต่อไปเที่ยวได้ ทางรถวิ่งไปนี้ก็คือทางด้านเหนือถนนพหลโยธิน ที่เห็นอย่างนี้ก็คือตลาดยิ่งเจริญครับ ซึ่งผมจะลงไป ดูตลาด ก็คงจะ ดูตลาดยิ่งเจริญตลาดใหญ่ตลาดดังในย่านนี้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือพหลโยธินห้าสิบสองตรงนั้นจะเข้าวัดสะพานสูงได้วัดใหญ่วัดเก่าแก่แถวย่านนี้เหมือนกัน เพราะคุณโควิดเขามีรั้วกั้นให้เข้าเฉพาะทาง ไม่มีหน้ากากห้ามเข้า วัดอุณหภูมิ กินข้าวครับ ให้คนนั่งมั่งไม่นั่งมั่ง ด้านนี้ก็ จะเป็นเสื้อผ้าครับเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปคือศูนย์อาหาร ก็ล้างก็หลงเหลงไป ก็ตามสภาพของพิษเศรษฐกิจผมเข้าใจว่าอย่างนั้น เดี๋ยวจะไปดูตรงตลาดสดเขาเป็นยังไง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ตลาดสด แม่ค้าก็บ่นเงียบ <laughs> จะหาจะหาร้านลุงรู้จักกันจะเห็นหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เพราะพิษเศรษฐกิจตลาดก็จะไม่เงียบอย่างนี้
ผงกะหรี่หนึ่งขวดไอ้นี่สี่อัน
ตรงเมนตลาดก็จัดเป็นระเบียบดีเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นขนมจีนกับปลาทูมารวมกันอยู่ก็ เขาจะให้อยู่เป็นกันเป็นกลุ่มกลุ่มเหมือนกันหมู โซนไก่ โซนเนื้อปลาทู กลุ่มเนื้อก็อยู่กลุ่มเนื้อเหมือนกันเขาก็ทำจัดไว้เป็นกลุ่มๆเหมือนกัน นี่ปลาทูทั้งนั้นเลย ทางด้านขวาเป็น เป็นหมูแล้วเมื่อกี้ออกจากไก่ อันนี้เป็นไก่หมด ส่วนเลยไก่เป็นเนื้อทางนี้เป็นหมูหมดเลย ต่อไปต้องเป็นอาหารทะเลสด นี่ครับ อันนี้เป็นโซนอาหารทะเล สำหรับราคาอาหารราคาไซส์ ก็จะจะติดป้ายราคาบอกไว้เลย โซนนี้ไปเป็นทะเลสด ก็คงจะไปไม่หมดครับจะมาด้านนี้ จะเป็นพวกขนมของจิปาถะ ขนม ไข่ ขายผักส่ง มุมด้านนี้จะเป็นผัก ต้องมีอีกมุมที่ขายผลไม้ เป็นขายของจิปาถะ โชห่วย
ยกไปเลยดอน
อ๋อด้านนี้ผลไม้ ต้องหาของกินก่อนจะออก ก็จุดที่ พอเห็นร้านขายของกินแล้ว จุดที่คนเดินเยอะก็ น่าจะเป็นกลุ่มของตลาดสด ของสด ทางออก ก็ตลาดในใหญ่ในย่านนี้ครับก็ใหญ่มาก อันนี้มีแต่ซื้อกลับบ้านทั้งหมด นี่นั่งกินอยู่นิดหนึ่งผมจะนั่ง เห็นคนนั่งกิน นี่เป็นโซนตลาดขายผักครับ
มาจะเอาเพิ่มเหรอ สองถุงไป สองถุงไป
ถ้าไม่อยู่ล่วงช่วงโรคระบาด คนไม่ต้องถามว่าเยอะขนาดไหน นี่เป็นตลาดขายส่งผักขายส่งจิปาถะ ก็ยังมีพระเดินบิณฑบาต อ๋อ ใส่หลากสี สงสัยผมได้กลับออกทางเดิม ชั่ว อันนี้เกี่ยวกับเครื่องครัว เครื่องแกง ตลาดใหญ่ เขาก็คงขายทั้งปลีกทั้งส่งเท่าที่ดูแล้ว
แต่เขาไม่ได้ดูเพื่อนไง
อืม
อะไรดีคะ
ก็ออกทางเดิม